และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Jasmine Inter นะครับข้างๆผมนะครับสมาชิกนะครับผู้ขึ้นนะครับตำแหน่งระดับสูงนะครับใน Jasmine Inter แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
คุณประเสริฐแสงวงทองค่ะ
นะครับ ถามจริงๆเหอะรู้จัก Jasmine Inter ได้ยังไงอ่ะ
รู้จักจัสมินเดอร์รู้จักจากสินค้าค่ะ ครั้งแรกก็คือทาน
อืม
ทานเช้งของจัสมินเนี่ยแหละค่ะ จาก
มันเช้งไปยังไง
เช้งจริงๆ จากน้ำหนักแบบ
อ่า
เยอะมากเราเป็นคนที่แบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบโป่งตรงนู้นโป่งตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ เอาไม่ใช่โสดเหรอ
อืมไม่ใช่ค่ะ เป็นแม่บ้านทอค่ะ
<laughs> อ๋อ
อืม พอดีแบบ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องดูดี เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านทอ
ครับ
ก็เลยแบบประทับใจในเช้งที่ทำให้แบบยื่นยื่นย้อยๆของเราอ่ะหายไปแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ โอ้โหนะครับประทับใจในสินค้านี้เอง
จ้ะ
นะครับอยากจะบอกอะไรให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ Jasmine ครับ
ใช่จัสมินไม่ได้ให้แค่ความสวยอย่างเดียวนะคะสำหรับรายได้ของจัสมินแน่นอนเลยค่ะ ถ้าคุณเก่งคุณพร้อมเชิญติดต่อได้เลยค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ
สุดยอดครับกับ Jasmine Inter นะครับมาร่วมรายการกับเราบ่อยๆนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาเนี่ยครับที่
ค่ะ
Jasmine Inter อีกนะครับเรามีสื่อนะครับที่พร้อมนะครับที่จะให้กับทุกคนเนี่ยครับ ขยายสาขาขยายกิจการของ Jasmine Inter นะครับเพื่อก้าวขึ้นสู่ติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยแน่นอนนะครับอาทิตย์หน้ามาเจอกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ